ทุกคนครับผมอยากจะบอกว่า ผมกำลังตัดคลิปเจ้านามิอยู่เลยครับเมื่อกี้แล้ว ตอนนี้ครับเป็นเวลาตี 4แล้ว แต่ว่าเหมือนว่าจะมีตัวละครใหม่ เข้ามาให้เราได้สุ่มกันแล้วครับ ทุกคน แล้วก็เหมือนว่าจะมาทั้งตัวที่เป็น 5 ดาวนะครับ อันนี้ 2%แล้วก็ตัวที่เป็น 3 ดาวด้วยนะครับ น่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ อันนี้ เอาเป็นว่าครับเดี๋ยวผมจะขอลองเข้าไปสุ่มเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันครับว่าผมจะหมดกับเจ้าตัว 5 ดาวนี้นะครับ ไปทั้งหมดกี่เพชร ขอให้ผมได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมเปิดด้วยเถอะครับ สาธุสาธุมาครับ เดี๋ยวผมจะขอจัดไปเลยครับ 10 แพ็คครับผมคูณ 10 ไปเลย จัดมาครับครั้งที่ 1 rare ครับผม เฮ้ยผมได้ตัวใหม่ครับ เป็นตัว 3 ดาวนะครับ แต่ว่าเป็น rare 3 ดาวโอเคครับ โอเคอยู่นะครับ ตัวนี้คือเจ้าแอสตานะครับทุกคน โอเคมาครับ ตัวที่ 3 rare ครับ เทนเทนนะครับ เฮ้ย เอาได้เฉยเลยครับ เอาต้า rare ตัวแรกนะครับ มาครับ ตัวต่อไป โอเคครับ ทุกคน รอบนี้มาไวมากครับ เจ้า เอ้า เขาชื่อว่าโทนี่สตาร์กนะครับทุกคน โทนี่สตาร์กนั้นเหรอ เอาเป็นว่าครับ อย่างน้อยผมได้ไปนะครับ1ตัว มาครับ เปิดต่อกันเลย rare ครับ rare ครับผม ไม่แล้วครับตัวนี้ครับเจ้าแอสตานะครับ3ดาวโอเคจัดไปครับ ตัวต่อไป rare ครับโอเค ตัวต่อไปครับ เจ้าแอสตามาถึง3ตัวเลยเหรอนี่โอ้โหพระเจ้าจอร์จเอาเป็นว่าครับรอบนี้ผมหมดไปแค่450เพชรครับแล้วก็ผมได้เจ้าแอสตามาครับถึง3ตัว แล้วก็ได้เจ้านี่นะครับเจ้าโทนี่สตาร์ครับอยู่ไหน เจ้าโทนี่ของผมอยู่ไหนครับ อยู่นี่ครับทุกคนโทนี่สตาร์คนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอใส่ก่อนแล้วกันครับว่าไอ้เจ้าโทนี่สตาร์คครับกับเจ้าแอสตานะครับเขาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับนี่ทุกคนเห็นเปล่าว่าอันนี้คือตัวละครใหม่นะครับ5ดาวคือเจ้าโทนี่สตาร์คนะครับเหมือนว่าเขาจะมีตาปิดอยู่หนึ่งข้างนะครับทุกคนแล้วก็เขานะครับจะใส่ชุดเหมือนว่าจะเป็นชุด ไหมพรมเหมือนชุดหนังสัตว์อะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ แล้วก็เหมือนว่าจะมี fur ไว้กันหนาวด้วยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือเจ้าแอสตาแล้วนี่ก็คือเจ้าแอสตานะครับทุกคนผมว่าอย่างเท่เลยนะครับ เหมือนว่าจะมีอะไรอ่ะ มีที่คาดหัวด้วยนะครับแล้วก็เสื้อผ้าเขาจะเป็นสีดำนะครับ โอเคผมว่าสุดยอดเลยสวยเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเจ้าแอสตานะครับเดี๋ยวนะเฮ้ยทุกคน เหมือนว่าเขาจะมีสมุดอะ สมุดอะไรสักอย่างปะครับแล้วก็มีออร่าเป็นเลือดด้วยครับเห็นปะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับนี่เฮ้ยผมว่าสวยอยู่นะสวยอยู่นะครับนี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจ้าแอสตากับเจ้าโทนี่สตาร์กนะครับ มาครับอันดับแรกก่อนเลยนะเดี๋ยวผมจะขอใส่เจ้าโทนี่สตาร์กก่อนนะครับ โทนี่สตาร์กอยู่ไหนนี่ครับผม เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไว้ตัวแรกสิ โอเคครับเจ้าโทนี่สตาร์กตัวนี้ แล้วก็ เจ้าแอสตานะครับโอเคตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า skill ของเจ้าโทนี่สตาร์กกับเจ้าแอสตาเขาจะเป็นยังไงนะครับ จัดไปครับ let's go โอเคครับมาครับเฮ้ยทุกคนครับเหมือนว่าเจ้าแอสตาครับกับเจ้าโทนี่นะครับเขาจะมีราคาซื้อแค่ 450 เท่ากันเลยครับทุกคน ว้าวอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอวางเจ้านี้ก่อนแล้วกันครับเจ้าแอสตานะครับเจ้าแอสตา450 นะครับ วางเลย โอเคครับมาดูกันว่า damage ของเจ้าแอสตานะครับเขาจะเป็นยังไง มาดูครับเฮ้ยทุกคนเหมือนว่าเจ้าแอสตานะครับเขาจะสามารถโจมตีเป็น AOE ได้ด้วยเหรอครับ โอ้โห damage อย่างเท่เลย คือเขาเป็นตัวละคร3ดาวที่เท่มากเลยครับทุกคน ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ นั้นอันดับแรกเลยนะเดี๋ยวผมจะขอปรับเจ้าแอสตานะครับโจมตีเป็น strong แล้วกันครับ มาดูกันแล้วก็เฮ้ยเหมือนว่าผมจะสามารถอัปเกรดเป็นขั้นที่1ได้แล้วนะครับ นั้นผมจะขออัปเกรดเป็น ขั้นที่1เลยแล้วกันครับ ว้าวเหมือนว่าขั้นที่1นะครับเขาจะมี damage 65นะครับแล้วก็ระยะในการทำโจมตีนะครับคือ17แต่ว่าเวลาในการทำโจมตีอะครับ7วิเลยเหรอ ผมว่ามันนานมากเลยนะ <laughs> สำหรับผมอะครับผมว่ามันนานมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าครับเดี๋ยวผมจะขอรอเก็บเงินเพื่อที่ได้อัปเกรดเป็นขั้นที่2นะครับ มาทุกคนมาดูกันใกล้ๆครับกับเจ้าแอสตานะครับนี่ เป็นยังไงครับอย่างเท่เลยไหม เท่เลยไหมครับ นี่หยิบดาบออกมาจากหนังสือนะครับแล้วก็ฟันไปที่ศัตรูนะครับ ว้าว เหมือนว่าตอนนี้นะครับผมจะสามารถอัปเกรดเป็นขั้นที่2ได้แล้วนั้นผมจะขออัปเกรดเจ้าแอสตานะครับเป็นขั้นที่2เลยละกัน โอเคครับขั้นที่2ตอนนี้เจ้าแอสตานะครับทำ damage ได้ถึง75แล้วก็เหมือนว่าระยะกับเวลาครับในการทำโจมตีครับยังเหมือนเดิมเลยนะทุกคน อะไรวะเนี่ย โอเคแล้วเหมือนว่าขั้นที่3อะครับใช้เงินถึง 1,750 เลยเหรอครับ ผมว่ามันเยอะมากเลยนะเอาเป็นว่าถ้ามันใช้เงินอัปเกรดเยอะขนาดนี้ครับผมว่า น่าจะมีอะไรที่พิเศษมากเลยครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บเงินครบแล้วนั้นผมจะขออัปเกรดเจ้าแอตตานะครับเป็นขั้นที่3เลยจัดไปครับ ขั้นที่ 3 นะครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปดูเจ้าแอตตานะครับ เหมือนว่าจะมีตัวละครหลุด นั้นผมขอซื้อน้องโทกะ ช่วยเราก่อนครับ โอเคมา แล้วก็ในขั้นที่ 3 นะครับ อัปเกรดที่ 3 เหมือนว่าเจ้าแอตตานะครับ เขาจะโจมตี damage ถึง 105 นะครับ ว้าว ว้าว เยอะอยู่นะ เวล1เอง เยอะอยู่นะครับ นี่ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดู skill ของเจ้าน้องแอสตานะครับ ว่าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ผมว่ามันก็ <laughs> คล้ายๆเดิมเลยไหมครับ คล้ายๆอัปเกรดขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 เลยหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจครับว่ามันคล้ายหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะเหมือนเดิมเลยนะทุกคน โอเคครับ ก็สรุปว่าเจ้าแอสตานะครับ ก็เป็นตัวละคร 3 ดาวที่ว่าเขาสามารถโจมตีเป็น AOE ได้นะครับทุกคน แล้วก็ผมว่าก็เกือบจะดีแล้วนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับน้องริวโกะนะครับ ผมว่าเจ้าริวโกะครับ เขาสามารถทำ damage ได้ ก็ใกล้ๆกับเจ้าแอตตานะครับ แต่เวลาของเจ้าริวโกะครับ เขาน้อยมาก เขามีเวลาแบบโจมตีแค่ 1 วิเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวละคร 3 ดาวด้วยกันอย่างเจ้าริวโกะครับ เอาเป็นว่าผมขอให้เจ้าริวโกะชนะไปแล้วกันนะครับในแมตช์นี้ มาครับทุกคนแล้วก็ตัวที่2นะครับที่ผมจะมารีวิวก็คือเจ้าโทนี่สตาร์นะครับซึ่งเป็นตัวละคร 5 ดาวที่มาใหม่นะครับ เอาเป็นว่าผมจะขอวางเลยครับผม ว้าว เหมือนว่าเจ้าโทนี่สตาร์นะครับเขาจะโจมตีเป็น AOE เหรอ โอเคครับ แล้วก็ damage เริ่มต้นนะครับจะเป็นแค่ 35 ระยะในการทำโจมตีนะครับคือ 20 แต่ว่าเวลาในการทำ damage นะครับต่อ 1 ครั้งคือ 5 วินาที โอ้โห ว้าว เอาเป็นว่าครับ ผมจะขออัปเกรดเขาเป็นขั้นที่ 1 เลยครับ ขั้นที่ 1 ครับ damage เพิ่มมาแค่ 65เองเหรอ อะไรวะเนี่ยแล้วทุกคนดูครับว่า skill ของเจ้าเนี่ยครับ เจ้าโทนี่ครับ เหมือนว่าเขาจะยิงปืนหรือเปล่าครับ จะเป็นปืนสายฟ้าหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่าเรามาอัปเกรดเขาเป็นขั้นที่ 2 เลยดีกว่าครับ มาครับ เป็นขั้นที่ 2 จัดไปครับ ว้าว เหมือนว่าขั้นที่ 2 ของเจ้าโทนี่นะครับ damage ของเขาจะเพิ่มมาเป็น 115 เลยเหรอ โอ้โห อันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่า skill ของเขาก็ยังเหมือนเดิมทุกคน ยังเหมือนเดิมเลยครับทุกคนเห็นปะยังยิงปืนอยู่เหมือนเดิมเลย โอ้โหอะไรกันนี่ มาครับ ไม่รีรอครับ นั้นผมจะขออัปเกรดเจ้าโทนี่นะครับ เป็นขั้นที่ 3 เลย ซึ่งขั้นที่ 3 นี้นะครับ จะใช้เงิน 700 บาท โอเค จัดไปครับ ขั้นที่ 3 ของเจ้าโทนี่นะครับทุกคน โอ้โห อันดับแรกเลยนะครับ damage ของเจ้าโทนี่คือ 215 ผมถือว่าเยอะมากเลยนะ นี่คือตัวละครเวล1นะครับ เวล1ว้าว แล้วก็ระยะในการทำโจมตีนะครับคือ 30 โอ้โห ถือว่าดีมากเลยนะครับ ดีมากเลยทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขออัปเกรดเจ้าโทนี่นะครับ เป็นขั้นที่ 4 เลย ขั้นที่ 4 ครับ ว้าว ขั้นที่ 4 ยังไม่จบหรอ ทุกคนดูดิเหมือนว่าจะยังอัปเกรดได้อีกอะเอาเป็นว่านะขั้นที่ 4 ครับ อันดับแรกเลยอะ damage ของเขาอะครับ จะทำ damage ได้ถึง 395 เลยครับ แล้วก็ระยะในการทำโจมตีอะครับคือ 37 เลยเหรอ กว้างมากเลยนะครับทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับว่า skill ของเขาอะครับ เห็นปะโอ้โห เท่มากเลยครับ พอเราอัปเกรดเขามาเป็นขั้นที่ 4 นะครับ skill ของเขาคือเท่มาก เท่มากเลยครับทุกคน แล้วก็เหมือนว่าจะมีออร่าสีฟ้าด้วยนะครับ ว้าว อะไรกันครับนี่ โอ้โห อย่างเท่เลยอะทุกคน ผมว่ามันเท่มากเลยนะครับตัวนี้ ถ้าเอาตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าเจ้าโทนี่สตาร์คครับ เขาสามารถเทียบเท่าได้กับเจ้าลูฟี่เกียร์4เลยนะครับทุกคน ที่ผมสุ่มมาได้ 3 ตัวครับ <laughs> อะไรกันนี่ แค่อัปเกรดเป็นขั้นที่ 4 นะครับ มา ผมจะขออัปเกรดครับ เจ้าโทนี่สตาร์คเป็นขั้นที่ 5 เลยครับ จัดไปครับเงินแค่ 1,000 ลุยครับผมอัปเกรด What the ทุกคนดูนะครับว่าอัปเกรดขั้นที่ 5 นะครับของเจ้าโทนี่สตาร์คเขาสามารถโจมตีได้ถึง 575 เลยครับทุกคน เยอะมากนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าผมยังไม่ได้อัพเลเวลของเจ้าโทนี่เลยนะครับ เยอะมากเลยทุกคน แล้วเขาก็โจมตีเป็น AOE ด้วยนะครับ ระยะในการทำ damage คือ 37 เลยครับ แต่ว่าเวลาที่เขาทำ damage นะครับคือ 5 วินาทีต่อ 1 ครั้งนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้ผมว่าอาจจะเก่งกว่าเจ้าลูฟี่ก็ได้นะครับทุกคน ว้าว สุดยอดเลยอะแล้วก็เงินที่ใช้อัปเกรดครับก็ไม่มากเลยนะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยครับเจ้าโทนี่สตาร์ค เอาเป็นว่านะผมคิดว่ามีเจ้าตัวนี้ตัวเดียวครับ ก็สามารถผ่านด่านได้หลายด่านเลยนะครับทุกคน มาครับนั้นผมจะขอวางเจ้านี่เลยครับ เจ้าแอสตานะครับมาเป็นเพื่อนกัน 1 ตัว โอเคผมมาดูกันครับว่าเขามาทำ damage ด้วยกันแล้วจะเป็นยังไงครับทุกคน โอ้โห สุดยอดครับ ตอนนี้บอสของเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ มินิบอส นี่เลือดเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ 1,425 ครับ 745 ครับ โอเคอีกหนึ่งครั้งน่าจะแตกนะครับ170 65ครับ แล้วก็ แตกเรียบร้อยครับผม โอเคครับผมปรบมือเลยครับกับเจ้าโทนี่สตาร์คนะครับ คุณสุดยอดมากครับ โอเคครับทุกคนแล้วก็สำหรับเจ้าโทนี่สตาร์คนะครับกับเจ้าแอสตานะครับเอาเป็นว่า ผมว่ามันคุ้มมากเลยครับกับเจ้าโทนี่สตาร์คนะครับที่ผมสุ่มมาได้ เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย